เดี๋ยวนะ อ้าวไม่ อ้าว เฮ้ยเข็มขัดสั้น กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับผมชีวาสและก็สยองขวัญวันศุกร์นะครับวันนี้ก็อยู่กับเพื่อนเก่าของเราแต่ก่อนนะครับ Crimson Bear เล่าเรื่องผีกับหมีสีเลือดซึ่ง เนื่องจากว่า ดูคอมเมนต์ เยอะเยอะ เยอะเยอะเยอะมากนะครับแล้วผมก็เลยเข้าไปดูใน channel นะครับแล้วไปสะดุดตาเรื่องหนึ่งผีตาสปีด อืมท่านผู้ชมเชื่อไหมว่าผียายสปีดนี่มี มีเยอะมากเนี่ยในญี่ปุ่นยังมีเลยเรียกว่าผียายเทอร์โบหรือเปล่า มันก็ไม่แปลกนะครับที่จะมีผีตาสปีด โอเคจะเป็นยังไงไป โอเคผมไม่คิดว่า setting มันจะเหมือนผียายสปีดหรอกนะแต่ ดูจากหน้าปกแล้วเหมือนคุณตาขาดครึ่งเออ คุณยายสปีดมีแค่ครึ่งบนใช่ไหมดูจากหน้าปกแล้วคุณตาสปีดมีแต่ครึ่งล่างเอ้ยน่าสนใจคอนเซปต์ดี ไอ้นี่ซวยตลอด <laughs> อ้าวเสียงวิ่ง โอเค อืมมีมีการมองด้วยหางตา
เฮ้ย
อือหือ
อะไรวะเนี่ย ผี ผีไปกระท่อนล่าง
อืม
ชิบหายแล้วมันไล่มาจะทันแล้ว อ้า
งวด งวดที่แล้วบักนี่ก็เจอคุณยายสปีดไม่ใช่เหรองวดนี้เจอคุณตาสปีดอีกเหรออ่าโอเคทานทานหนีทานหนีทาน อืมสตอปู
หายไปแล้ว
ผีวิ่งไล่ ไม่มีรถกลางดึกไฟแดง หยุด เองมีมารยาทในจราจรมากเป็นผมฝ่าไปแล้ว
เฮ้ย เกิดมาก็เพิ่งเคยเจอผีจังๆครั้งแรก
เอาเดี๋ยวเอง
สยองเป็นบ้า
เองเคยเจอแล้วไม่ใช่เหรอ
ดีนะมันไม่ตามมาแล้วอะ
โอเคเขียว อ่า <laughs> มันไม่ตามเนี่ยมันไม่ตาม โอเคน้ำตาแตกเลยตั้งแต่แรกโอเค อยู่กับ intro ที่เราคุ้นเคยนะครับเพราะฉะนั้น ผีตาสปีด อืม ผมว่าเป็นคอนเซปต์ที่ดีนะในเมื่อมียายสปีดแล้ว
คุณเคยเชื่อเรื่องจิตของเราจูนติดกับวิญญาณบ้างไหม
อ่า อ่าฮะ
คนบางคนเกิดมาไม่เคยเห็นหรือสัมผัสได้เลย
ผมชอบเสียงภาค
แต่จะมีบางกรณี ด้วยความผูกพันหรือดวงที่สมพงษ์
วินนิ่งใช่ไหมเนี่ย
จึงจูนติดหรือทำให้เราได้เห็นผีหรือวิญญาณก็เป็นได้
เดี๋ยวอย่าบอกว่ามีความสัมพันธ์อะไรกันนะ ผมจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับล่าสุดที่ผม
เฮ้ยไอ้ชาย กินข้าวกัน
ที่ผม react คลิปนี้ก็คือ
แวะซื้อกับข้าวที่ทางสายเก่า
ตุลาปีที่แล้ว
ไม่ได้ไปแถวนั้นมาสองอาทิตย์แล้ว ตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับมึง
อือฮึอ่ะ
ว่าจะซื้อน้ำอ้อยร้านตาขาประจำสักหน่อย
เดี๋ยวแต่ก่อนมันอยู่คน
แต่ไม่รู้แกหายไปไหน
อยู่คนละที่ไม่ใช่เหรอ
อ๋อ น้ำอ้อยตาคนนั้นเหรอ ผมชอบกินมากที่พี่ซื้อแกประจำ
อืม
แกไม่ขายแล้วเหรอ
แฟนป้าอืมโอเค
ไม่เห็นแกมาขายน่าจะเป็นเดือนแล้วละมั้ง เออตะกี้กูเจอ
เออ พี่ป้อม ผมมีเรื่องผีมาเล่า
อืม เอาอีกแล้ว
เขาลือกันหนักมาก
ไอ้นี่ก็มีเรื่องมาเล่าตลอด
แถวถนนเส้นเก่าที่พี่เพิ่งไปมา
อ่าฮะ
มีเรื่องผีตาสปีด สงสัยเป็นคู่แข่งกับยายสปีดละมั้ง
อืม
มีแค่ครึ่งท่อนล่างน่ากลัวชิบหายเลย
โอเคคอนเซปต์ดีคอนเซปต์ดีชอบ
วิ่งไล่ตามคนขี่มอไซค์ที่ขับผ่านไปมา
อืม
เฮ้ยจริงดิ กูก็ว่าจะเล่าให้มึงฟัง
เรื่องมันมีอยู่ว่า
Stop ปู ผียายสปีดก็มีเบื้องหลังเนี่ยไปหาดูคลิปเก่าๆของ Crimson Bear ได้เนี่ยหรือใครอยากดูผม react มันก็มีอยู่ ไปหาดูนะครับ ผมว่า เดี๋ยว setting มันจะแบบเดียวกันหรือเปล่าอ้าวฟังไอ้ชายว่าไง
วันนั้นเป็นคืนที่ร้อนอบอ้าวเหมือนกับทุกๆวัน
อืม
ตำรวจกำลังขับรถไล่ตามเด็กแว้นที่ขับหนี
อืม
แต่จู่ๆตำรวจที่ตามหลังก็ได้ยินเสียงฝีเท้าวิ่งไล่มา
ตำรวจขับบิ๊กไบค์เหรอ
มันใกล้เข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆพอตำรวจหันไปมองก็ได้พบกับท่อนล่างที่มีแต่ขาวิ่งตามเป็นภาพที่สยดสยองจนตำรวจตกใจกลัวเร่งเครื่องโดยขาดสติจนรถล้มเข้าโรงพยาบาลส่วนเด็กแว้นคนนั้นตอนเช้าได้มีคนพบศพ
อือฮึ อย่าบอกว่ารถอ่า คว่ำอ่าฮะ
คอหัก
อู
เพราะรถแหก้โค้งตายอยู่ข้างทางอย่างน่าเวทนา
แสดงว่าผีตาสปีดไล่ฟาด
พี่ไปถนนเส้นนั้นก็ระวังเจอละกัน
ไม่ทันละเจอละเดี๋ยวเดี๋ยวตะกี้อะไร
ว่าแต่ พี่ไปถนนเส้นนั้นก็ระวังเจอละกัน
โอเคลูกบิดประตู
ละกัน
ผมนึกว่าหัวคนลูกบิดประตู
ว่าแต่ตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว พี่เหยียบขี้หรืออะไรมาหรือเปล่า เหม็นเป็นบ้าเลย
อืม
เฮ้ย ชิบหาย
เดี๋ยว
อะไรของมึงไอ้ชาย
<laughs> อย่างโหดว่ะเฮ้ยเฮ้ย
กูตกใจหมด
setting ดี
พี่ป้อมไม่เห็นเหรอ
เดี๋ยวลูก
อะไรติดเอวพี่มา
ลูกศิษย์จารย์โกโจจะโผล่ไหม
อะไร อะไรวะเนี่ย
อืม มึงไม่รู้สึกตัวนี่มึงมึงมึงแปลกแล้วล่ะ
นะ ว่านี่คือผีตัวที่มึงเล่าตะกี้
เออที่เองเจอตะกี้แหละ
มองเห็นภาพเลยเอามันออกไปที่ไอ้ชายกูกลัว
แล้วจะออกยังไง
ก็ไม่ออกช่วยกูด้วย
ววัดด่วนเลย มึงต้องไปวัดละพี่ออกไปเดี๋ยวนี้เลย
อืม โอเค ถ้าเวอร์ชั่นปกติที่ผีตามติดนะครับเราจะคุ้นตากับไอ้ชัตเตอร์ ผีขี่คอ แต่อันนี้คุณตาสปีดแกเหลือแค่ครึ่งล่างนะครับกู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 รัดเอวกอดเอวเลยแล้วกัน เอา พวกมึงก็ใจเย็นกันเนาะ
ไอ้พี่ป้อม พี่เป็นคนขับแบบนี้ ผีมันก็แนบกับตัวผมตอนซ้อนนะดิให้ผมขับดีกว่านะ
เออเอา
เฮ้ยไม่ได้มึงเพิ่งรถล้มอย่าขับโบราณเขาถือ
อ๋อเออไอไอชายเจอดีว่า
โบราณไหนวะ แต่ผมไม่ซ้อนพี่แน่ๆไส้มันสยองขนาดนี้
พวกเองใจเย็นจังจังวะ
จะว่าไปเอาจริงๆนะกูไม่รู้สึกถึงอะไรเลย ถ้ามึงไม่ทักกูคงไม่รู้ตัว คงเพราะจิตกูแข็งแทบไม่เห็นผี แต่ทำไมรอบนี้กูมองเห็นได้แม้จะเห็นรางๆก็เถอะ
อืม ไม่ลางแล้วแบบเนี้ย
จิตที่ผูกพันหรือถูกชะตาอาจจะเป็นอีกสิ่งหนึ่ง
อืม อ่ะ
ที่ทำให้วิญญาณสามารถสื่อกับคนได้
มันต้องมีอดีต
เพื่อให้คนคนนั้นช่วยเหลือหรือแจ้งเตือนอะไรบางอย่าง
อ่า มันต้องมีซัมติงในอดีต
เคยมีคนกล่าวว่าวิญญาณจะมีคลื่นเฉพาะตัวที่สามารถเชื่อมมาหาผู้คนได้
อือหือ
และคนที่มีคลื่นตรงกันก็จะมองเห็นและสื่อสารกับเขาได้
เหมือนวิทยุนะครับ
นี่นี่พี่ป้อม ข่าวเดือนที่แล้วถนนเส้นเก่าที่พี่ไปมาเมื่อตะกี้เลย พบศพชายวัยเจ็ดสิบสภาพศพมีเพียงท่อนบนท่อนล่างหายไป
อือหือ อือหือ
ทางตำรวจคาดการณ์ว่าอาจจะติดไปกับรถที่เฉียวชน
โอ้โหเฮ้ย
เพราะหาท่อนล่างไม่เจอ
เฮ้ยนี่มันตาขายน้ำอ้อยนี่หว่า
เอา
แกหายไปเป็นเดือนเพราะแกตายนี่เอง
เอาซะงั้น
หรือว่าที่มาตามติดพี่ป้อมเพราะอยากให้ช่วยหาท่อนล่างคงพ่อแกถูกชะตากับพี่แน่ๆเลย
เดี๋ยวก็ท่อนล่างก็กอดอยู่น่ะ
เป็นไปได้วะอุดหนุนแกทุกวันขนาดนั้น แกเลยมาตามติดแบบนี้ จะรักผมอะไรขนาดนั้นล่ะตา
แล้วท่อน แล้วท่อนล่างอยู่ไหนวะ
คงเชื่อว่าพี่จะหาท่อนล่างให้ได้ แกเลยพยายามสื่อสารกับพี่แบบนี้แทบจะสิงสู่อยู่แล้วนะเนี่ย
ถึงรักกันขนาดไหนเนี่ยอย่า อย่ามาแบบนี้กูขอร้อง <laughs> ถ้าผมเป็นไอ้นี่นะครับอย่ากูขอร้องอย่าอย่าอย่า
ไปกันไอ้ชาย ไปตามหาท่อนล่างให้ตาแกไปสู่สุคติกันเถอะ
อืมเอาเป็นโอ้โหเป็นฝรั่งขี้สงสัยใช่แล้ว
เอ อ ไปวัดก่อนนะพี่
เอามีเบื้องลึกเบื้องหลังอีก โอเคโอเค อืม สรุปก็เอ้า หาย
เฮ้ย หายไปแล้ววะ ขาตาแกหายไปจากเอวกูละ
เดี๋ยวแสดงว่า
เออจริงด้วยคงเพราะใกล้ๆที่ท่อนล่างของแกอยู่แน่ๆเลย
อ่าฮะน่ะคิดคิดคิดเหมือนกัน
แถวนี้แหละที่เจอแกวิ่งใส่ตอนแรก กูเดาว่าคงอยู่แถวๆตรงนั้น มึงลองมองด้วยนะว่าเจออะไรแปลกๆ
โอ้โห พวกมึงนี่ฝรั่งขี้สงสัยชัด
ทั้งสองขับรถวนอยู่นานเกือบจะถอดใจ แต่แล้วป้อมก็ได้พบกับบางสิ่ง
ๆอืม
กลิ่นของบางอย่างที่เหม็นรุนแรง
โอเค
จนชวนให้เกือบอาเจียนออกมา
ก็ซากซากตา
ไอ้ชายมึงได้กลิ่นอะไรมะ
หรือเปล่า
ตั้งแต่เมื่อกี้ละเหม็นมาก
ไม่นี่พี่กินแบบไหนเหรอ
กลิ่นเหมือนอะไรเน่าคล้ายหมาเน่าที่เคยเจอหลังบ้านมึงอะ
อืมฮึ
กลิ่นแบบนั้นเลย กูว่าแถวนี้แหละ
เดี๋ยวไก่ไก่ไก่ย่าง แล้วอะไรสิบบาท
นั่นนั่นจอดจอด กูว่าที่นั่นแน่ๆกลิ่นแรงที่สุดละ
ไก่ย่างไม้สิบบาทเหรอ อย่าบอกนะ อย่าหาว่าพี่สปอยแต่ผมยังไม่พูด ดูสิผมจะเดาถูกไหม อยู่ในบ้าน อือหือ บรรยากาศน่าจำสแกร์มาก อืมอำพรางศพเหรอ
ไอ้ชาย มึงมาดูนี่
ไม่น่าจะใช่
มึงคิดว่าใช่ ใช่ไหม
ไอ้ใช่นะใช่ใช่อยู่แต่ เขาอำพรางศพเหรอหรือยังไง
อ่าเหม็นชิบเลยพี่ป้อม ผมว่าใช่แน่ๆ พี่เปิดเถอะผมไม่กล้า
อ้าว ชิบหายละ โยนขี้ให้กูอีกแล้วไอ้ชาย
ป้อมรวบรวมความกล้าอยู่นานและได้เปิดผ้าออก ใต้ผ้าห่มผืนเก่าคือท่อนล่างของผีตาสปีดอย่างแน่นอน
อืม มายังไงก่อน
กางเกงที่ใส่ ลักษณะตรงกันกับสิ่งที่เขาเห็น
เอาแล้วเอาแล้วเอามีมีมีปมแล้วมีปมแล้ว
ทั้งคู่ได้อโหสิกรรมและแผ่เมตตา ป้อมรู้สึกเหมือนสูญเสียผู้ใหญ่ที่เขาผูกพันแม้จะไม่ใช่ญาติกันจริงๆ
อืม ก็ไป
แต่ความรู้สึกนี้ก็ทำให้เขาเสียใจไม่น้อย
ก็ไปซื้อน้ำอ้อยทุกวัน
ทั้งสองคนได้แต่หวังว่า ดวงวิญญาณของตา
อย่า อย่า อย่าอย่าอย่า
คงไปสู่ภพภูมิที่ดี
โอเคไก่ย่างไม้ละสิบบาท
อย่าลืมกดไลค์
โอเค
กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้หมีสีเลือดด้วยนะ
ตามนั้นนะครับลิงก์
อย่าเพิ่งลุกไปไหน
ผมแปะไว้ข้างล่าง
ยังมีต่อ
อ้าวต่อ
เฮ้ย ชิบหายแล้วพี่ป้อม
อะไรอีก
อะไรอีกวะ เดี๋ยวเราต้องไปโทรแจ้งความบอกตำรวจอีกนะ
นี่พี่ดูนี่พี่ดูนี่ เขาบอกว่าเจอท่อนล่างของลุงคนนั้นตั้งแต่วันก่อนแล้ว
เอาเอาเอา
ในข่าวล่าสุด
เดี๋ยว
ท่อนล่างถูกรถลากออกไปไกลกว่าสามกิโลเมตรจากจุดโดนชน
อ้าว
ต้องเอาไปทำพิธีแล้วด้วย
เอาแล้ว
เออเฮ้ย เดี๋ยวนะ แล้วท่อนล่างที่เราเจอในนั้น
เอาแล้ว
มันของใครวะ
ผมนึกว่าเพราะเขาสนิทกับพี่เลยสื่อสารกับพี่ได้ซะอีกนะเนี่ย
ว่าแต่
เอาไม่
มึงเป็นขาของใครล่ะเนี่ย
เดี๋ยวนะ เอาไม่ เอา เฮ้ยเข็มขัดสั้นแล้วจบแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวยัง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  ใช่ก็จบแบบนี้นี่ อืมไม่แน่ใจว่าในฟีดจะมีอะไรอีกไหมตอนนี้ยังไม่มีอัปเดตนะครับ ทำไมมันเข็มขัดสั้นเฉยเลยวะเฮ้ยน่าสนใจน่าสนใจผมรอดูคลิปต่อไปนะครับ Crimson Bear สุดยอดมาก คุณคิดคอนเซปต์ได้แบบ แม่งฝรั่งขี้สงสัยเลย <laughs> แบบนี้ ท่านผู้ชมเหรอคิดยังไงคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับ โอเคก็สมควรกับเวลาแล้วนะครับผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนี่ย น่าสนใจฮะคลิปต่อไปจะเป็นยังไงท่อนล่างเป็นของใคร เพลงโคนันขึ้น ประมาณนั้นเราเจอกันใหม่ part หน้าบายสวัสดีครับเย้